โอ้ยพี่ก็ตกใจ
โอเค หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ปักโช
เด้ อันนี้สไตร์ไหม
สไตร์
สไตร์ไหมน่าจะสไตร์อยู่นะอ๋อ
สไตร์สไตร์ โอ้โหแฟนคลับมาเยอะ
เสียงเลยเสียงเลย เยอะๆเสียงโอเคเชิญค่ะ
ตัวเล็กพี่กินหนุนไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
ถ้าสวยๆอันนี้ไม่ได้โยนอันนี้ไม่ได้โยนเปตองไหมกับลูก
นิ่งๆมีมอง สไตร์ บนใจเปตองเนาะ
โอเคนึกว่าโยนเป เราแจกกันโอเคนะฮะ
โอเคค่ะ โอ้สเต็ปนี้ยอดมากเดี๋ยวรอดูสเต็ปเป็นยังไงนะคะ จากคณะไหนชื่ออะไรคะ
ชื่อฟุกครับมาจากการจัดการครับ
เสียงกระจังกระจังแล้วเกินนะฮะ
โปเต้ครับ
ปูเต้โอ้โหมีแฟนคลับโอเค
อ๋อมีแฟนคลับอันนี้โหให้กำลังใจหรือโหดไล่ฮะ
ชื่อโอครับ ไม่ผิดครับ
แม่พิมพ์ค่ะ
ไม่ครับวิศวกรรมครับ คอแฮครับ คอบอโยธาครับ
เสียงนะลูก เร็วดีที่สุดนะฮะ
ฮะในตะกร้าทุกคนของทุกคนนะคะจะมีลูกปิงปองอยู่คนละ10ลูกนะคะโดยให้น้องๆเต้นหรือว่าทำยังไงก็ได้ แต่ห้ามใช้มือนะคะห้ามใช้มือจับตะกร้า เต้นหรือจะทำยังไงก็ได้อ่ะ โอ้โห
อะไรนะ
เรียวเรียว
เกิดอะไรขึ้น
เรียว
สองสามเริ่มนะครับ
โอ้โห
อ๋อ ใช่ครับโอเคหมดแล้วนะหมดแล้วหมดแล้ว อ๋ออันนี้ยังติดลมอยู่เลย
หมดแล้ว
อ๋อ
หมดแล้วลูก
อะไร
หมดแล้วลูก
อ๋อ เกิดขึ้น
โอ้โห
โอเค
เหมือนแบบ
โอเคเมื่อกี้ใครได้รางวัลนะ
เอาโอเค
โอเคเจอด้านหน้าเลยฮะของรางวัลเราเป็นอะไรฮะพี่อิ๋มรอบนี้ ถือป้ายพี่หน่อยโอเคนะฮะ
อันนี้ด้วย เอ้ยเยอะเยอะอ่ะหนึ่งสองสาม
โอเคนะฮะ ตั้ม
เราจะจารึกไว้
ได้ใส่กระเป๋าก็ได้
แปด แปด
แต่แล้วนะอันนี้สีนี้ไปละ
ม่วงเก้า
สีม่วง 9หมดหรือยังจ๊ะ
เปิดโทรศัพท์ที่เมาเนอะ สีม่วงเก้า โอเคที่เก้านะ
โอเคตอนนี้โอเค9เชิญยืนรอสักครู่นะฮะคนต่อไปเชิญค่ะมา
โอเคเก้า อ่ะหนึ่งสี แดงสองขาว
สีแดง ขาว
สามน้ำเงิน
น้ำเงิน
สีชมพู
ชมพู อันนี้สีส้มไหมกับลูก
สี่สีชมพู
สีส้ม
ห้า
เขาว่าห้ามก้มกันห้ามก้มกัน
อีแล้วอ่ะ
หนึ่งสองสามเริ่มครับ เขาไม่ถอดกันเขาไม่ถอดกันเฮ้ย
คือน้องไม่ถอดไง
โย กินนะ น้ำเร็ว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  เข้าขวดเข้าขวดเข้าขวด แกลูกของอันนี้เลยมั้ง ปรบมือให้กับน้องจากสาขาปสไฟฟ้าครับ ขอเชิญนะครับตัวแทนนะครับจากร้านจากบูธเพียวเดผูกนะครับผมมอบเงินรางวัล ประโยชน์ด้วยครับอ๋อ
พี่ก๊อฟรู้ไหมคะว่าชาขาวเพียววิกุเนี่ยนอกจากที่เราเห็นนี่นะมีประโยชน์อีกมากมายเลยค่ะ
ถูกต้องนี่เขาบอกว่านี่เลยครับ4คุณประโยชน์นะครับที่ต้องมอบเลยนะครับ
ค่ะ
ต่อต้านสารอนุมูลอิสระมากกว่าชาทั่วไปถึง 3 เท่า
3 เท่า
และมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระเทียบเท่าน้ำส้มคั้น
12 แก้ว
12 แก้วนะครับรวมไปถึงเป็นยอดอ่อนตูมชาจึงกักเก็บสารอาหารไว้นะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะครับแล้วก็มีกลิ่นละมุนคล้ายดอกไม้ด้วยนะแล้วก็ชาขาวนะครับยังช่วยชะลอความเสื่อมของผิวได้ด้วยนะครับผมอ่ย่าลืมนะครับตอนนี้เห็นไหมขวดใหญ่ๆไปซื้อกันได้เลยนะครับผมตังเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช โอ้โห 1,000 บาทนี่นึกว่าจ้างมา100,000อะนะคะ
อย่าลืมนะครับสำหรับสีดีๆนะครับจากเพียวเดคุของเรานะครับผมมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับผมมากกว่าชาทั่วไปถึง3เท่านะครับมากกว่าน้ำส้มคั้น12
โอ้ดีมากเลย
แก้วนะครับแล้วก็ยังมีกลิ่นหอมคล้ายดอกไม้ด้วยและสุดท้ายครับยังชะลอความเสื่อมของผิวได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ย